คุณธนกรเปิดเผยว่านายกเนี่ยทราบเรื่องแล้วนะครับ ได้กำชับให้แกนนำรทสช.ปฏิบัติตามกกต.หลังมีเรื่องของดร.ไตรรงค์เนี่ยนะครับปราศัยเดือด คุณวิษณุก็เลยโยนไปถามคุณพีรพันธ์นะครับว่ากกต.เนี่ยเขาเตือนมาอย่างไรในการควบคุมการพูดการจาการหาเสียงการปราศัย โดยเฉพาะกับดร.ไตรรงค์เนี่ยนะครับที่ดึงสถาบันลงมาหาเสียง ส่วนดร.วิษณุก็ยืนยันแหละครับบอกไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรทั้งหมด ฝั่งคุณธนกรนะครับคุณธนกรที่ก็เปิดเผยเรื่องของการไปลงพื้นที่หาเสียงของรวมไทยสร้างชาติก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาครับกับดร.ไตรรงค์สุวรรณคีรีที่พูดแล้วมีคนบอกว่าคำพูดของดร.ไตรรงค์มีปัญหากับกกต.นะเพราะว่าดึงสถาบันมาเกี่ยวข้องบนเวทีการปราศัยมันไม่เหมาะไม่ควรในสภาเวลาเขาอภิปรายกันเนี่ยนะครับถ้าพูดถึงนะครับถ้าเอ่ยถึงสถาบันไม่ว่าจะเชิงดีเชิงไม่ดีนะครับก็ต้องรับผิดชอบกันเองและส่วนใหญ่เองประธานในสภาก็จะห้ามปรามนะครับแต่การพูดบนเวทีปราศัยใครล่ะครับจะห้ามปรามคุณธนกรเปิดเผยว่านายกเนี่ยทราบเรื่องแล้วนะครับได้กำชับให้แกนนำรทสช.ปฏิบัติตามกกต.หลังมีเรื่องของดร.ไตรรงค์เนี่ยนะครับปราศัยเดือด นะครับอาจจะนำไปสู่เหตุการณ์อื่นๆอย่างเช่นเรื่องการฟ้องร้องการยุบพรรคตามมานะครับส่วนไทม์ไลน์การยุบสภาก็ ยังไงเสียไม่เกิน23มีนาคมแน่นอนครับ20 21 22อันนี้คนก็คาดเดากันไปตามเรื่องตามราว14มีนาคมช่วงเช้านายธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์ของพรรครวมไทยสร้างชาติหรือรทสช.ได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ออกมาเตือนถึงการปราศัยของนายไตรรงค์สุวรรณคีรีประธานที่ปรึกษาพรรครวมไทยสร้างชาติที่มีการพาดพิงสถาบันมีความกังวลเรื่องการยุบพรรคหรือไม่ คุณธนกรบอกว่าต้องรับฟังครับซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์ของรทสช.ได้กำชับแกนนำพรรคทุกคนให้ปฏิบัติตามระเบียบกกต.อย่างเคร่งครัดครับซึ่งเราก็ต้องรับฟัง ถามว่าวันนี้จะมีการประชุมครม.อำนาจเต็มเป็นวันสุดท้ายใช่หรือไม่นายธนกรบอกว่าก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละครับตนเห็นสื่อมวลชนเสนอไปเมื่อถามถึงการยุบสภาน่าจะเป็นไทม์ไลน์ แบบไหนคุณธนกรกล่าวว่านะครับก็น่าจะใช่ไทม์ไลน์ก็น่าจะเป็นอย่างที่ข่าวนำเสนอนั่นแหละซึ่งก็นโยบายต่างๆของพรรครวมไทยสร้างชาติทยอยออกมาแล้วโดยเฉพาะแคมเปญ นะแคมเปญไอติมที่นำเสนอไปได้รับความสนใจจากโซเชียลมีเดียจำนวนมากเหมือนเรื่องสวัสดิการต่างๆของรัฐบาลที่ออกมาถึงมือประชาชนไม่ตกหล่นระหว่างทางซึ่งถ้าพลเอกประยุทธ์ได้รับการเลือกตั้งเข้ามาอีกรอบจะใช้นโยบายนี้เป็นหลักและก็เดี๋ยวนะครับนโยบายต่างๆก็จะทยอยออกมาเรื่อยๆครับเมื่อถามถึงการตั้งข้อสังเกตถึงการใช้สีแดง เป็นสีไอติมในแคมเปญนี้คุณธนกรกล่าวว่าตนเนี่ยคิดว่าคงไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นครับแต่เป็นการสื่อสารให้ประชาชนเห็นว่าการบริหารงานของพลเอกประยุทธ์ที่ผ่านมาโปร่งใสงบประมาณถึงมือประชาชนอย่างแท้จริง นะครับ โดยผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัลนะครับ ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าหลายรัฐบาลมีการทุจริตคอร์รัปชันจนบ้านเมืองเสียหายและงบประมาณนะครับกว่าจะถึงประชาชนก็มีส่วนน้อยแล้วซึ่งที่ผ่านมานายกใช้นโยบายใหม่และพรรครวมไทยสร้างชาติก็จะทำต่อครับขณะที่ช่วงเย็นของวันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์ได้ประชุมกับคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์พรรคโดยที่ประชุมได้มีการรายงานความคืบหน้าการคัดเลือกผู้สมัครสสเรื่องนโยบายแคมเปญและการลงพื้นที่หาเสียงรวมถึงการปราศัยต่างๆซึ่งพลเอกประยุทธ์ได้เห็นชอบตามที่มีการรายงานนะครับไปแล้ว ซึ่ง เรื่องของดร.ไตรรงค์เนี่ยก็มี ปัญหาตามมากกต.ก็เตือนคนในรัฐบาลก็เป็นห่วงพรรครวมไทยสร้างชาติก็เสียวว่าจะโดนร้องจะโดนยุบคุณสมชัยคุณวีระสมความคิดนี่ก็ไปร้องกกต.ตั้งแต่ เรื่องของการให้ยืมหมวกให้ยืมเสื้อนะครับแล้วเอากลับบ้านก็เข้าไปบอกว่านี่เป็นการแจกการให้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นทรัพย์สินของพรรคสามารถเรียกคืนได้นะครับพอถึงคิวของดร.ไตรรงค์ปราศัยเวทีมีปัญหาคุณสมชัยก็ออกอาการว่ามันผิดกฎหมายชี้ไปว่าข้อนี้ข้อนั้นนะครับเพราะตัวเองเคยเป็นอดีตกกต.คุณไตรรงค์นี่ก็วิวาทะแบบว่าหมั่นไส้ว่ะรำคาญว่ะนะครับไอ้คนคนนี้เป็นใครนะครับแถวบ้านผมนี่ผมด่าแล้วนะครับทำนองนี้นะครับแต่ว่าพอคนไปถามความคิดเห็นของ ทนาย ฝ่ายรัฐบาลนะครับก็คือฝ่ายกฎหมายของรัฐบาลนั่นแหละ คุณวิษณุเครืองามนะครับวันนี้ไม่ได้ตอบชัดเจนมากนักนะครับเรื่องของดร.ไตรรงค์ปราศัยบนเวทีรทสช.เรื่องพรรคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คุณวิษณุก็เลยโยนไปถามคุณพีรพันธ์นะครับคุณพีรพันธ์นี่ก็เป็นมือซ้ายมือขวาพลเอกประยุทธ์แล้วก็เป็นรทสช.ด้วยเหมือนกันอยู่ในพรรคด้วยเหมือนกันนะครับ ให้โยนให้ไปถามคุณพีรพันธ์นะครับว่ากกต.เนี่ยเขาเตือนมาอย่างไรในการควบคุมการพูดการจาการหาเสียงการปราศัย โดยเฉพาะกับดร.ไตรรงค์เนี่ยนะครับที่ดึงสถาบันลงมาหาเสียง นะครับส่วนดร.วิษณุก็ยืนยันแหละครับบอกไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรทั้งหมด นะครับในช่วงหลังจากคุณธนกรเนี่ย9 นาฬิกานะครับวันเดียวกันเนี่ยที่ทำเนียบรัฐบาลคุณวิษณุเครืองามรองนายกได้ให้สัมภาษณ์ถึงการประชุมครม.ว่าอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆไม่อาจนะครับเป็นการประชุมครั้งสุดท้ายแหละครับก่อนจะมีการยุบสภาหรือไม่ ก็บอกว่าไม่ทราบนะครับแกยังปฏิเสธบอกไม่ทราบนะครับแต่ข่าวเขารู้กันดีว่าสัปดาห์นี้สุดท้ายแล้ว ตนไม่รู้ว่าจะหยุดเมื่อไหร่ต้องไปถามนายกเอาเองเมื่อถามว่า กรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ออกหนังสือเตือนพรรคการเมืองถึงการปราศัยเกี่ยวกับสถาบันจะส่งผลกระทบอะไรทางการเมืองในการหาเสียงหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าต้องไปถามพรรคการเมืองเขาเองตนไม่เห็นคำเตือนว่าเตือนแบบไหนทราบจากข่าวเท่านั้นนะฮะ ส่วนในคำเตือนแบบไหนตัวเองไม่เห็นดังนั้นไปถามคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติดีกว่าเพราะตนไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะแกไม่ได้อยู่พรรคนั้นด้วย นะครับเมื่อถามว่าในฐานะนักกฎหมายเนี่ยมองเรื่องนี้ยังไงคุณวิษณุบอกว่าตอบไม่ถูกนะฮะเพราะยังไม่รู้เรื่องนะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเตือนว่ายังไงรายละเอียดการเตือนก็ไม่เห็นด้วยซ้ำ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580